ไปเชียง
ข้างสอนอครับพี่
มีคนไปรับไปชี้ยัง
น้องพี่
แท็กอยู่แลนด์มาร์แล้วครับพี่ตรงไปหน้าตลาดครับพี่ ขวาครับไป
โดนไล่แถวบ้าน JK สุสาน
หนีออกมาหนีออกมาให้ได้หนีออกมาให้ได้
แท็กอยู่อุโมงค์โรงพยาบาลนะพี่
15ซันจิไปบนแล้วอ่ะ
อยู่ไฮเวย์กลางครับพี่
เล่น
แซดบ้านแซดเดี๋ยวมันจะขึ้นเขาต่อ
กูไปเล่นในเมืองให้
ครับตรงยาว
ไอ้บ้องเล่นข้างนอกไป
ไปทาง ตึกลุงพี่
ได้
เนี่ยพี่เฉย
ไปอยู่กับไอ้บ้องมาอยู่กับพวกพี่ไก่นี่เนี่ย
เคข้างในเคข้างในใครเจอบ้าง spot จุดต่อได้ฮัลโหล
พี่อยู่ตึกลุงครับพี่ตึกลุงตึกลุงครับ
เค spot จุดไว้ spot จุดไว้
ตึกลุง
ครับพี่เลี้ยวขวาไปทางเส้นบ้านเราพี่
เลี้ยวขวา
เส้นบ้านเราครับ
ไอ้เหี้ยหกเบิร์ด
ชื่อเคสว่าอะไรครู
เคสต้องหลอกขึ้นพี่ผมจำไม่ได้น่าจะ6เบิร์ดพี่เคส6เบิร์ดครับน่าจะ6เบิร์ด
หกเบิร์ดไม่ใช่หกเบิร์ดไม่ใช่บ้านโคอีไม่ใช่เหรอ
สองบุ๊กสองบุ๊ก
บ้านเรา
บ้าน JK พี่
หกเบิร์ดหกเบิร์ดโคอีหกเบิร์ดโคอี
พี่
เคสนี้สองบุ๊ก
หน้าบ้าน JK ครับพี่หน้าบ้าน JK เยอะมากพี่
เจอ
JK ไม่ต้องมาหน้าบ้าน JK ไม่ต้องมา
JK เยอะมากพี่หน้าบ้าน JK เยอะมาก
ไม่ต้องมาหน้าบ้าน JK ไม่ต้องมา
น้ำมันไดโนเสาร์
บุ๊กพี่ร้านเกมแล้ว
น้ำมันไดโนเสาร์
สองบุ๊กร้านเกมแล้วพี่กำลังอยู่อู่เก่าครับไปทางอู่ลุงไก่
กระบะ
ไล่ไม่ได้แล้วต้องหนีเพื่อน
ทิ้งก่อนนะพี่
ที่ได้ตีเรามาอีกแล้วอ่ะมาบ้านเลยเนี่ย
ของบุ๊กต้องทิ้งก่อนนะพี่โดนพวกมันตามเยอะเลย
ไอ้
บุกกันก็ได้นะ
ยอดเขามันขึ้นเขาโอเคแล้ว
พี่ใจหลุดนะ
หลัง
จะโดนห่อเพิ่มเปล่าโดนยิงลงรถ
พี่แจ้หลุดนะ
เจอซ้ายซ้ายล้อหน้าซ้ายล้อหน้าซ้ายล้อหน้าซ้ายล้อเดียว หมดวะ
มีอยู่ป่ะมี
แตกหมดดิ
ที่น้อยเป็นคนอุ้มเหรอ
จริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
แตกหมดดิ
ต้องกลับไป
ตอนล้อแตกหมดแล้วครับปั๊มเลยฮัลโหล
มันขึ้นเรื่อยๆ
แตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
ใช่เดี๋ยวมันก็ลงแถวบ้านนครบาลนะ
ใช่มันจะไปลงแถวนครบาลเว้ยหรือไม่มันมีสองเวคือข้ามไปตกกุ้งอ่ะ
หนีเลยหนีเลยหนีเลย
ถูกไม่ต้อง
เยอะพี่ในเมืองพวกมันเยอะ
เขาผีอ่ะ
เยอะนะครับพี่เล่นนอกเมืองก่อนได้นะ
ฮะเจนอยู่ไหนพี่ดูมาให้หน่อย
มันลงนี่แน่เลยนครบาล
ไอ้บ้องต้องดักก่อนนะเดี๋ยวพี่อุ้มหนีมันจะหมดเวลาคุก
ได้
นอกเมืองไล่ก่อนนะพี่ในเมืองมันเยอะนะพี่โคเพื่อนอยู่
ไม่ร่วงยังไม่ร่วงยังไม่ร่วง
ก็ผมกำลังเล็งเคสอยู่5 เซนอ่ะตอนนี้ผมวิ่งอยู่แถวไฮเวย์บ้านไอแซฟดักรออยู่
เดี๋ยวนี่ไปทางบ้านนครบาล
เวแม่งลงมาแถวเขาตกกุ้ง
เคสหนึ่งเคส
รอดแล้วนะ
เฮ้ยมึงลองกดดิมึงลองกดเคสดิเหรอ
สองเคสอ่ะ นอกเมืองเคสหนึ่ง
หกเบิร์ดหกเบิร์ดหกเบิร์ดรอดแล้วหกเบิร์ดหกเบิร์ดรอด หกเบิร์ดหกเบิร์ด
พี่ไอ15เซนจิอ่ะขอลดหน่อยได้ไหมอ่ะแหกหรือเปล่าอะไร
แน่ใจปะ
ครับโอเค ได้
ก็แล้ว
โอเคครับ
15ซันจินานโคตร มึงไปหลุดได้ไงหวัง
สองบุ๊กอยู่เส้นบ้าน
ผมไปช่วยเขาไว้นั่นน่ะแล้วทีเนี้ยมันมา3ตัวไง
15
แต่ผมมาสู้ได้เมื่อกี้
ส่งละ
แต่มันมาเยอะอ่ะ
สู้อีกแล้วไม่ติดหนีนะ
ไม่มันหนีไม่ได้พี่มันบัมรถผมพังเลย
มีรถปะเนี่ยมีรถปะเนี่ยตลาดอ่ะ
ไม่มีต้องพาพี่ เกาะ10ตัวผมหมดเลยอ่ะเล่นกับพวกมันผมหนีอ่ะโดดหนีอ่ะตู้ด้วย
เฮ้ย15ซันจินานแล้วฮัลโหล
จริงเหมือนจะกลับบ้านพี่
มันเล่นลายเดิมๆอ่ะเอาจริงๆว่า
ไม่มันวอเจ็ดไวมากเลยพี่
เมื่อวานพวกมันเยอะอยู่นะพี่
ผมเล่นกับมันอยู่2ตัวแล้วอยู่ดีแบบมาแบบเยอะเลยอ่ะ
บ้านสองบุ๊กอะ
โรงพยาบาลเยอะพี่ไล่เครื่องเคสก่อนเลยพี่โรงพยาบาลเยอะมาก
ไปแซดแล้วมันขึ้นเขาแล้วมันก็ลงไปเขา โคไม้อ่ะ
ได้นะคาสิโนคันเดียว
รอบแล้ว
ไม่โรงพยาบาลเยอะพี่อย่ามา
เอาแล้วนะมันกลัวมันเอามาคืนละ
แต่ว่ารถกระบะมาที่บ้านอยู่ไหนแล้ว
ไม่รู้ไปไหนเมื่อกี้กระบะที่เราโดนตีอยู่บนสะพานอ่ะ
กระบะสีอะไรอยู่
ดำมาสี่คนอ่ะ
แจ็คกี้แจ็คกี้
สวนอยู่
มาคุยที่บ้านแล้วไอ้หมี สองซันจิขึ้นเขาไปแล้ว
สองซันจิขึ้นเขาโค้
เขายิงพี่ตี้ลงรถไงก็เลยไฟ
ไอ้15ซันจิมีโทรมาแท็กแล้วนะ
เคสอยู่แถวไหน
อยู่เขาโค
เขาโคเคนก็น่าจะขึ้นมายอด
15ซันจิน่าจะนะถ้ามึงไม่รีบช่วยอ่ะ
ผมมาอยู่
ประมาณ4 ทุ่มมาใกล้เอ๋อแล้ว
เร่งอยู่พี่
ลุงใกล้เอ๋อแล้ว
สองมูด้วย
เวทีหลังเวทีเคสนึง
แน็กเอาได้นะ
สวนไปเฉย
พี่มันกำลังจะขึ้นมา ดูฮออ่ะดูฮอมี่ดูฮอมี่ดูฮอ
แถวไหนพี่แถวไหนลงไป
เขาโคเคนเขาโคเคน
ขอโคเคนเลยได้ในเมือง
15ซันจิอ่ะ
โอ้พี่เฟรมอยู่ในเมืองให้พี่กระบอกให้
มาแล้วมาแล้วพี่เค จากคนละทางเลย
มันไม่กล้าอุ้มเพิ่มเลยนะเพื่อนมาอยู่ในคุกเยอะ
จะน่าเลยเฮีย
ของบุ๊กอยู่ร้านหรูนะครับพี่เส้นร้านหรูไปทางตลาด
เขาโคเคน
จิอยู่บนยอดเขาเลย
เจอ
จุดยอดน่าจะอยู่จุดยอด
ผมดักบ้านนครบาล
เจอไหนบ้องบ้องเจอไหน
ใช่ไหม
มันลงมาทางไหน
เหมือนจะลงนะเหมือนจะลงไปทางโพไม้
โพไม้มีคนสวนไปทางโพไม้หน่อย
โพไม้ได้มันน่าจะลงไปโพไม้แล้วเข้าบ้าน
ที่ดักเดี๋ยวมาเต้นเดี๋ยวดักทางบ้านให้
ดักตรงสะพานมันอ่ะ
เดี๋ยว
ลงร่องอ่ะ
แต่มันลงร่องโคเคนนะ มันจะไปทางโพไม้อ่ะ
ไปโพไม้
กลับบ้านจะกลับบ้านอยู่แล้ว
พอแล้ว
พอแท็กยังพอแท็กกัน
พอแท็ก
พอแท็กแล้วพี่
สวยสวยสวย
ไปทางเก็บสาหร่ายนะครับพี่สองวเก็บสาหร่ายครับ
นั้นอ่ะต้องเอาเคสนี้ก่อนไม่งั้นอย่าเคส
ไม้โพไม้โพไม้
กำลังไป
ส่วนอยู่ส่วนตรงอยู่ตรงสะพานแล้วสะพานตรงสาลาย
กูมาจากทางอุโมงค์อ่ะ
ตอรอโดนช่วยเยอะมาก ตรงนี้
ไหน
ทำไมถึงแล้ว
เหมือนจะเจอเหมือนจะเจอเหมือนจะเจอดัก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 
ตรงไหน
เคล่าสุดเคล่าสุดเคล่าสุด
โพไม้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 
เคล่าสุดเคล่าสุด
เป็นแท็กเป็นรถเป็นแท็กนะเป็นแท็ก
โอเคกำลังไปอยู่หน้าบ้าน
เป็นแท็กเป็นแท็ก
ลงไฮเวย์ยังลงไฮเวย์ยัง
มันกลับบ้านนะมันกลับบ้าน
โอเคโอเค
เดี๋ยวซ่อมรถไป
ขึ้นเขาขึ้นเขา
อยู่ไหนอยู่ไหนกันแน่อย่าเอาดีๆเห็นแล้วเห็นแล้ว
ขึ้นเขาแล้ว ตรง
เคเหรอหรืออะไร
ย้อนกลับไปมันย้อนกลับไปตรงไม้เนี่ยตรงพี่บ๊อบอะ
ตอนย้อนย้อนมันย้อนมันย้อน
เริ่มแดงเริ่มแดงเลยชิงธง
ขึ้นเขาชิงธงแหละล่าสุดนะ
พี่บ๊อบไล่อยู่ลง
หน้าซ้ายหน้าซ้ายรอเดียวหน้าซ้ายรอเดียว
ใจเพื่อนมาช่วยบ้าน
สองบุ๊กสองบุ๊ก
ขอแค่ล้อเดียวเท่านั้น
แล้วชนแล้วชนแล้วชน
ไฮเวย์โรงพยาบาลสองบุ๊กไล่อยู่
มันสุดแล้วมันสุดแล้วมันใกล้ใกล้พังแล้ว
รถมันแดงรถมันแดงมันร้องอยู่มันบอกว่ารถแดง
มันย้อนกลับมา
แตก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 หมดแตก
แตกหมดแตกหมดแตกหมด
หมด
แต่พี่ชี้บอกหน่อยพี่ชี้
ป้าหัวใจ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 
เคยที่พี่ไล่นั่น10 บาทพี่สองบุ๊กมันอยู่ล่าสุดมันอยู่
สองบาทสองบุ๊กนั่นแหละไล่อยู่หน่อย
ไหนอยู่ไหน
อยู่ไหนแล้วพี่อยู่ไหนแล้ว
หลังโพฮิตันหลังโพฮิตัน
ที่มันมี10มันมี10
ตำรวจอาวุธอ่ะคุณตำรวจเขาใช้อาวุธอ่ะคุณตำรวจ
อะไรครับอะไรครับแค่โดนก่อกวนครับน้องไม่ต้องร้องครับแค่ช่วยเพื่อนช่วยได้ครับ
บ๊อบด้วยจับบ๊อบด้วยจับบ๊อบด้วย
โดนก่อกวนใช่ไหมครับตามกฎใหม่
ไอ้ทำร้ายร่างกายแต่ไม่ได้ยึดอาวุธ
รถอยู่ด้านบน
ใช่อะแกช่วยเพื่อนไงครับ
เปลี่ยนแล้ว
ไปทำไมอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคแต่ไม่ยึดใช่ไหม
ยึดไม่ยึดไม่ยึด
โอเคโอเคไม่ผมขอไอ้นี่ก่อนนะไอ้รถก่อนไปเลย
ได้
เอาโซอี้ไปหน่อยดิกูต้องทิ้งรถ
มารับ
คนรถได้ปะต้องอุ้มลง
ลงไม่ได้ลงไม่ได้ลงไม่ได้ตอนรอยิงลงเลยดิปกติไม่จับไม่ใช่หรอคุณ
จับก่อกวนไอ้จับทะเลาะวิวาทปกติแล้วนุ่ม อ่ะเอ้ยพารถให้ผมด้วยนะ
ได้ครับได้
โอเค
เพื่อนไปมึง
ให้หมอให้ตำรวจไปส่งก็ได้
ฮัลโหล
บินผมสะอาดนะครับ ผมไม่มีบินนะ ผมทำตัวน่ารัก
10 นาทีครับ
โอเคครับ
พี่บอกให้เพื่อนมารับหน่อยดิ
สัตว์อะไรสัตว์กูไม่ใช้เกาะด้วยในคุกอะไอ้เหี้ยเปลืองไอ้สัตว์ใครวะไอ้เหี้ยทุกคนยังกูไม่ใช้ยาไม่ใช้เหี้ยอะไรด้วยเปลืองของไอ้สัตว์เดี๋ยวค่อยดูมันจะใช้ของอะไรเปรตไม่เท่าไหร่อยู่นี่10 นาทีกูก็ออกละเฮ้ยใครเป็นละวะอันไหนเด็กเขี้ยนี่ทำตัวปัญญาอ่อนเป็นกูไม่รู้คิดว่ามึงเนียนมากมั้งไอ้เปรตอะไรอะมึงโง่เหี้ยอะไรลงไปทางนั้นอะโง่เหี้ยอะไรกันอะกูไม่ใช้ของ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 ใช้ไม่ใช้ของกูไม่ใช้ของกูไม่ใช้ของอะไรวะโอ้ใช้ปืนเลยเหรอใช้ปืนเลยเหรอพี่ใช้ปืนเลยเหรอพี่นี่แค่คุกนะพี่ใช้ของเลยเหรอพี่เกินไปป้าพี่เกินไปป้าผมไม่ใช้ของขนาดนั้นเอ้าพี่ทำอะไรอ่ะ
ไอ้กูมาไงแล้วกูได้ยินเสียงปืนไง
พี่อย่าทำหนูบ๊อบอย่าทำหนูบ๊อบ
อย่างเยอะ
ไม่เอาหนูบ๊อบอย่าดื้อหนู
หนูยังเยอะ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 ไอ้เหี้ยกูไม่ใช้ของกูประหยัดเซ็ตประหยัดไอ้เหี้ยคุกอย่างเยอะไอ้สัตว์sixtysix แดนแปดไม่ได้ไอ้สัตว์ผมไม่อยากใช้ของเว้ยมันไอ้นี่มันโดนแค่นิดเดียวอ้าวใครอ่ะไอ้เหี้ยมาเอากูในต่อปะเนี่ยในคุกปะเนี่ยโอ้โหไม่มีคำว่าเบรกงด spoil นะครับ ผมจะให้มันแทงสักรอบหนึ่งผมจะได้ ต้องโดนบินโทรดู มันปะวะ
114ครับ อะไรนะครับ
1066ค่ะ
ใส่บินเลยครับ
ใส่บินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ มันปะวะ
มีครับ มีครับมี
เรียบร้อยค่ะ
114
อุ้ยใครเนี่ยไอ้เหี้ยมันแน่นอนเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมันแน่นอน ถังดำน้ำเนี่ยเพิ่งใส่สดๆเพิ่งเข้าคุกจำได้ เป็นไงเจอมือมาเชตี้ กูโดนปล้นอะไรบ้างวะ
สั่งเขาโทรศัพท์
บินแล้วหมอ
นี่ไอ้สัตว์ นี่ไอ้สัตว์ใส่บินเลยเหรอ ใส่บินเลยเหรอครับหมอใส่บินแล้วครับหมอ ใส่บินแล้วครับหมอ ขอแล้วกันไอ้สัตว์ ไม่เป็นไรคุ้มอยู่ของซ่อมฟรี3 อัน 3,000 นี่เป็นไงแล้วที่จะตลาดแล้วได้ของคือกูเอาเฮ้ยเอ้ย ปั๊มยาไหม นั่นแน่ไอ้สัตว์เนียนเนี่ยนี่ไอ้ที่นี่ นี่กันนะมึงอะไอ้สัตว์กูมาเช อะไร อะไรครับน้อง อะไรครับน้อง ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์เป็นที่อะไร
สู้ๆนะคะ
ไอ้ควายกะโหลก ปัญญาอ่อน
ค่ะ
เอาไปผมตีนะครับหมออย่าเพิ่งครับ
อันนี้คุณชื่ออะไรอ่ะคุณชุดกระต่าย
เอาไปเลยครับเอาไปเลยครับ หมอ
ชื่ออะไรคะคุณ
ไม่บอกครับไม่บอกครับไม่บอกครับ
ตัวละครลับเหรอ
ใช่
ตัวละครลับเป็น ตัวละครลับ
เนียนมากมั้งไหมควาย
อ๋อแสดงเมื่อกี้แยกตู้เลยนะคะ แยกตู้แล้วคุณจะได้ไม่ต้องโดนจับ
จริงจริงครับจริงจริง
คุณชื่ออะไรคะเนี่ย
ใครมาอีกแล้วเนี่ยหมอ
อุ้ยเอาแล้วเตรียมตัวโดนแน่คุณ เอาเลยโดน ยังไงอ่ะ
แจ้งแดนแปดเอาดิ
ค่ะ ขอพูดมาหน่อยขอพูดมาหน่อย
หมอชุบผมตีอ่ะ
คุณขอพูดมาหน่อย
เขาไม่มีสิทธิ์พูดครับหมอ หมอต้องตัดสินใจ
งั้นหมอจะไม่ให้คุณฆ่าเขา
โอเค
bye bye
ดี
ไอ้เหี้ยหมวกกันน็อกมึงเปลี่ยน skin มึงเปลี่ยนสีผิวได้ไงวะ
อ่ะกูเก่งไงทำไมอ่ะ
ไอ้เหี้ยหมวกกันน็อก
กูเก่งอ่ะโอ้ยเจ็บจังเลยหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก
เหี้ย
ไอ้เจ็บอย่าบัฟอย่าบัฟเอ้ยเจ็บเกินเอ้ยเอ้ยไอ้หมวกกันน็อก
เหี้ยเปลี่ยนสีผิวได้ไงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อ่ะแล้วทำไมอ่ะกูมีตังค์อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะกูมีตังค์อ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะครับ ก็นายกมันให้กูเปลี่ยนไอ้ควายไอ้เหี้ยถ้านายกไม่ให้กูก็ไม่เปลี่ยนไอ้ควายปัญญาอ่อน คิดไม่ได้นะไอ้เหี้ยกูเปลี่ยนเองได้มั้งไอ้สัตว์ ควายไอ้เหี้ยเปลี่ยน skin มึงคิดว่ามึงจำกูไม่ได้เงี้ยกูก็ใช้รถคันเดิมไอ้เหี้ย ดูด้วย พูดอย่างจำกูไม่ได้เฮียกูดัดเสียงมั้งไอ้สัส เคสหมดแล้วเหรอ เคสหมดแล้วเหรอ ไอ้ควายเฮียอุ้มได้แค่นี้เหรอ10 กว่าเคสอ่ะไม่เหลือสักเคสอ่ะไอ้ควาย เฮียเก่งแต่ไฟไอ้เฮีย เว้ย มันก็ได้แค่นั้นแหละไอ้สัตว์โลกอีสปอร์ตอ่ะ แม่งมาบัฟไอ้เหี้ยเข้าบ้างนะ training อ่ะไปซ้อมบ้างนะว่าเก่งตายแหละไอ้เหี้ย
เราเข้าปล่อยออกมาออกมาออกมา
หวังออกหลังบ้านได้ปะ
ไม่ต้องไปสู้ออกไม่ต้องไปสู้
อะไรวะมึงทำอะไรกันอยู่วะกูออกคุกแล้ว
ตอนนี้เราได้เพิ่มมาเคสหนึ่งพี่